2 ก็กำลังจะฉายตอนเต็มๆแล้วครับหมายถึงว่า EP 1 ในวันเสาร์ที่จะถึงนี้ครับก็ผมอยากจะบอกว่าซีซั่นนี้เป็นซีซั่นที่สนุกเข้มข้นพัวพันนัวเนียแล้วก็มีตัวละครเพิ่มขึ้นมากมายครับตอนแรกก็กังวลว่ามันจะเขียนบทยังไงให้มันสนุกได้เท่ากับสิ่งที่เราเคยทำมาตอนซีซั่น1แต่พอสุดท้ายแล้วทีมเขียนบทหรือแม้กระทั่งตัวปิงเองเนี่ยทำบทเสร็จผมมั่นใจเลยครับว่าเป็นบทที่สนุกกว่าซีซั่น1แน่นอนครับ
กระแสตอบรับค่อนข้างดีตั้งแต่วันแถลงข่าวแรกๆค่ะ
จริงๆจริงๆแหมจะบอกว่าเซอร์ไพรส์เดี๋ยวก็แบบจริงๆพอมันประสบความสำเร็จตอนซีซั่น1ไปแล้วเนี่ยก็ดีใจนะครับแล้วก็คิดว่าการกลับมาเนี่ยจะทำให้มันมีคนติดตามไม่เท่าเดิมผมก็ห่วงๆอยู่เหมือนกันครับเพียงแต่ว่าเราเชื่อว่าวันที่ตอนที่เราทำงานเราทำงานอย่างเต็มที่แน่นอนทุกคนทีมงานทุกคนทำงานเต็มที่ก็คิดว่าหลังจากนั้นเป็นเรื่องของการรอลุ้นเอาละฮะแล้วพอตอน EP 0มันเริ่มจริงๆตอนที่เราเริ่มปล่อยโปสเตอร์เริ่มปล่อยมิวสิกวิดีโอจนกระทั่งมาถึงวันที่เรา on air EP 0เนี่ยมันก็เหมือนมีแฟนๆฮอร์โมนหรือแม้กระทั่งกลุ่มคนที่แบบ ยังไม่เคยดูอาจไม่เคยดูฮอร์โมนเนี่ยพอมาดูซีซั่นนี้แล้วเขาเหมือนให้การตอบรับ ที่มากขึ้นกว่าที่เราคาดคิดไว้เยอะเลยครับ
พี่โอคะอยากถามว่าการตั้งโจทย์ของซีซั่นนี้ค่ะแตกต่างจากซีซั่นหนึ่งยังไงคะ
ตั้งอะไรนะ
การตั้งโจทย์มันแตกต่าง
การตั้งโจทย์ครับ จริงๆในซีซั่นแรกเราทำจากสัญชาตญาณล้วนๆเลยเนอะตอนที่เราเริ่มต้นเขียนบทกันกับปิงและทีมเขียนบทนะครับว่าคือผมรู้สึกว่าเราอยากทำซีรีส์แบบที่มันออกมาปีหนึ่งซีซั่นหนึ่งแล้วปีต่อไปก็ออกอีกซีซั่นหนึ่งเงี้ยก็ใช้จากประสบการณ์ของการเป็นคนดูซีรีส์ที่เคยดูซีรีส์เมืองนอกมาก่อนอะไรเงี้ยครับแต่พอมาซีซั่น2เนี่ยสำหรับผมในฐานะคนทำเนี่ยเราได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างจากการทำซีซั่น1ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเล่าเรื่องเพื่อให้คนดูเข้าใจหรือเข้าถึงหรือแม้กระทั่งว่าเขาอิ่มกับเรื่องราวที่เราเล่าอะไรเงี้ยเราได้เรียนรู้จากซีซั่นแรกมาเยอะเราก็เชื่อว่า ถ้าคนดูยังติดตามเราในซีซั่น2เนี่ยเขาจะ ได้รับอรรถรสที่ครบรสแน่นอนครับ
คิดว่าเนื้อหาจะยังสะท้อนเรื่องราววัยรุ่นแง่ไหนคะ
จริงๆซีซั่นนี้นี่มันด้วยความที่ซีซั่น1มันคือซีซั่น2เนี่ยพูดถึงตัวละครกลุ่มเดิมๆใช่ไหมฮะในเรื่องของ character เนี่ยมันถูกเล่าไปแล้วในซีซั่น1ดังนั้นซีซั่นนี้มันจะ พูดเรื่องราวของความสัมพันธ์มากขึ้นครับแล้วก็เห็นการเติบโตและการใช้ชีวิตของเด็กกลุ่มเดิมในปีต่อมามากขึ้นครับ
เนื้อหามันจะแรงไหมคะ
อย่าง teaser ที่ออกมาพี่ยงมันค่อนข้างแรงอยู่ตัวจะมีผลกระทบอะไรกับ ซีรีส์ของเรา
feedback ครับ
teaser ที่ออกมามันแบบดูค่อนข้างแรงอะไรอย่างเงี้ยกลัวจะแบบมีผลกระทบกับซีรีส์ของเราที่มันไม่ได้
ครับ
on air อะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็ยังกลัวอยู่นะครับแต่ว่า พี่ว่าจริงๆตอนซีซั่น1พี่กลัวกว่านี้นะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมันไม่มีตัวอย่างหรือใดๆอะไรหมายถึงว่ามันคนยังไม่เคยรู้จักฮอร์โมนมาก่อนเลยแล้วพอตัวอย่างมันออกมาแล้วเห็นแบบสไปซ์แบบถีบเด็กผู้ชายคนหนึ่งในห้องวิทย์แล้วพูดประโยคนั้นอะไรเงี้ยพี่รู้สึกว่าตอนนั้นน่ะพี่ ตื่นเต้นและกลัวว่าเตรียมตัวรับมือกับสิ่งที่มันกระแสสังคมที่มันกำลังจะเข้ามาอะไรเงี้ยฮะแต่พอมาถึงซีซั่น2เนี่ยเราเคยทำซีซั่น1ให้คนดูได้เข้าใจแล้วว่า ฮอร์โมนมันมีเจตนาอะไรอยู่อะไรเงี้ยครับดังนั้นพอมาถึงซีซั่นนี้คือก็ต้องยอมรับครับว่าเนื้อหามันเข้มข้นแล้วก็มีประเด็นที่ค่อนข้างแรงขึ้นในระดับหนึ่งแต่เชื่อว่าผมปิงแล้วก็ทีมเขียนบทแล้วก็ทีมงานทุกคนเนี่ยเรารับผิดชอบต่อคอนเทนต์ที่เรานำเสนอครับเชื่อว่าปิงน่าจะอธิบายทุกประเด็นที่เราอยากจะเล่าได้ชัดเจนครับ
แล้วฉายดิจิต ด้วยอะค่ะพี่ยงกลัวไหมคะว่าแรงแล้วมันจะฉายดิจิตอลได้ไหมเพราะมันเทียบเท่าฟรีทีวีเลย
ครับก็ ไม่รู้อันนี้เป็นความจริงหรือเปล่าครับผมได้ข่าวมาว่าทางผู้ใหญ่จะใช้ระบบการเซ็นเซอร์ระบบเดียวกันกับหมายถึงว่าจากฟรีทีวีมาใช้กับ ช่องที่มันเป็นที่ ช่องเคเบิลในเมื่อใช้ระบบเดียวกันแล้วเราก็รู้สึกว่าเราจะ ก็เลยเอาคอนเทนต์ลงมาฟรีทีวีซะเลยครับแล้วก็จริงๆแล้วสำหรับผมนะในวันที่เริ่มต้นทำฮอร์โมนและเริ่มต้นทำบทเนี่ยเรา คิดว่าเราคิดเยอะมากเลยฮะคือหมายถึงว่ายิ่งพอมีซีซั่น1มาผลตอบรับของคนดูเยอะขนาดนั้นคือตอนทำซีซั่น1เนี่ย เราก็กลัวว่าคนดูจะเข้าใจเราหรือเปล่าแต่พอเราทำเสร็จปุ๊บมีคนดูเข้าใจเราเยอะขนาดนั้นอ่ะพอเราเริ่มต้นทำซีซั่น2อ่ะความรับผิดชอบมันยิ่งต้องรับผิดชอบความรู้สึกคนดูกลุ่มนั้นมากขึ้นนะครับดังนั้นผมเชื่อว่าตอนที่เราทำบทอ่ะเราใส่ใจ part นี้มากครับครับ
กลับบ้างนะคะในเรื่อง กับซีซั่น
ตื่นเต้นมากครับเพราะว่าซีซั่น1มันประสบความสำเร็จสูงมากแล้วก็มันทำให้เกิดความกดดันว่าเราจะทำได้มาตรฐานเดิมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่า พี่ยงก็พูดให้เราวางใจขึ้นด้วยการบอกว่าพี่ยงจะอยู่กับเราทุกขั้นตอนเพราะฉะนั้นในกระบวนการทำงานเนี่ยพี่ยงก็จะคอยดูแลอยู่ทุกขั้นตอนจริงๆฮะก็คือมีอะไรพี่ยงก็จะคอยสอนตลอดเวลาอย่างเนื้อหาอะไรเงี้ยฮะพี่ยงจะมีเส้นมาตรฐานที่พี่ยงเคยเจอมาแล้วว่าซีซั่นที่1ทำแบบนี้ไปแล้วมัน work หรือมันไม่ work เขาก็จะมาแชร์ให้เราฟังเพราะฉะนั้นเราก็เป็นหน้าที่ของเราแล้วแหละในการ balance ซีซั่น2ว่าเฮ้ยจะทำยังไงดีให้มันสนุกขึ้นด้วยท้าทายขึ้นด้วยแต่มันก็ต้องอยู่บนเส้นมาตรฐานที่สมเหตุสมผลอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเรื่องประเด็นหรือเรื่องอะไรก็ตามครับก็จะผ่านกระบวนการคิดเยอะมากว่าเฮ้ยเราจะเล่าประเด็นนี้เพราะอะไรทำไมเราต้องเล่าเรื่องที่แรงแบบนี้เพราะอะไรอะไรเงี้ยครับทุกอย่างจะถูกคิดและเตรียมตัวมาอย่างดีหมด ครับ ถ้าทั้งที่ถ่ายไปทั้งหมดครับก็คิดว่ามั่นใจและพอใจพอมากที่สุดแล้วครับเท่าที่เราทำได้แล้วครับ เจนใหม่
เป็นไงบ้างได้มาร่วมกับซีรีส์นี้
อ๋อกดดันมากค่ะ เพราะว่าซีซั่นที่แล้วประสบความสำเร็จมาก แต่ว่าเราก็พยายามทำเต็มที่พยายามพัฒนาให้ มาตรฐานเท่ากับเจนหนึ่ง
อ่ะน้องแบงค์นะคะวันนี้แฟนคลับเพียบเลย
ครับก็ รู้สึกตื่นเต้นครับ แล้วก็กดดันนิดหน่อยเพราะว่าไม่นิดหน่อยหรอกเพราะว่ากดดันเยอะอยู่นะเพราะว่ามันเป็นผลงานชิ้นแรกด้วยครับ แล้วพวกเราก็ตื่นเต้นกันมากเลย ที่จะแบบว่าได้เห็นผลงานของตัวเองด้วย
คาดหวังอะไรไหมครับเพราะว่าแฟนคลับดีมาก
ครับผมคาดหวังให้ แฟนคลับติดตามผลงานของพวกเราครับผมใช่ก็ติดตามผลงานของพวกเราทั้ง 5 คนด้วย แล้วก็พี่ๆเจนหนึ่งทั้งหมดด้วยครับ
แล้วเราได้มีปรึกษาพวกพี่ๆเจนเก่าเรื่องการแสดงหรือว่าอะไรบ้างไหมคะพี่มีการปรึกษาบ้าง
อ๋อมีครับมีผมปรึกษาบ่อยมากเลยครับอย่างเช่นแบบพี่ต่อเงี้ยผมก็ปรึกษาบ่อยครับเพราะว่าจะแบบว่ากลับด้วยกันอะไรอย่างงี้ครับผมมีโอกาสได้คุยกันบ่อย
เจนเก่าบ้างนะคะทีนี้รู้สึกไงบ้าง
คนไหนก่อนครับ
ต่อก่อนเลยครับ
ครับต่อก่อนครับผม
ต่อเดินขึ้นมาหน่อย
ต่อขึ้นมานิดนึง
ครับ
เข้ามาใกล้ๆหน่อย
คำถามว่าไงนะครับ
เป็นไงบ้าง
จริงๆจริงๆต่อยไม่อยากเรียกว่ามันแนะนำครับ เรียกว่าแบบว่า คือบางครั้งมันเป็นปัญหาในคลาสหรือว่าปัญหาที่เราเจอกันมาก่อนอยู่แล้ว เราเรียกว่าเราแชร์ประสบการณ์มากกว่า คือ ผมกล้าพูดเลยว่าผมยังไม่เก่งพอที่จะไปสอนใครได้ครับ
part ของเราเองจะมีความสนุกเพิ่มขึ้นแน่นอน
โอ้ย part ผมนี่พูดว่า หืมอย่างนี้เลยฮะแบบหืมแน่นอนเลยฮะดูจากสีหน้าพี่ปิงแล้วว่าพี่ปิงพอใจด้วยผมมั่นใจ
พอใจมากครับ
หน่อยเป็นไงคะแรงเหมือนเดิมไหม
อืม
ก็ซีซั่นนี้เข้มข้นกว่าเดิมค่ะเข้มข้นกว่าเดิมแน่นอนค่ะ เพราะว่า เราก็ปูตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วเนาะว่าไผ่สไปซ์จะเป็นยังไงต่อไปซีซั่นนี้ก็ เรามาลุ้นกันดีกว่าไหม
ซ่าเหมือนเดิมหรือเปล่าซ่ากว่าเดิมด้วย
อยากให้ทุกคนลุ้นมากกว่าค่ะว่าจะเป็นยังไงใช่
ให้น้องกันฝากเลย
ขอย้อนกลับไปถามพี่ยงนิดนึงค่ะเรื่องช่องทางการ on air เนาะ
ครับ
เหมือนแบบปีนี้มันไม่มีแบบย้อนให้ดูทาง YouTube แล้วที่เหมือน
ครับ
หลายๆคนออกมาพูดว่าแบบเราเกิดจาก YouTube ทำไมเราถึงไม่ on ใน YouTube
คือจริงๆแล้ว จุดเริ่มต้นของการทำซีรีส์ Hormones นะครับมันเริ่มต้นจากการที่ทางแกรมมี่ให้ตังเรามาทำซีรีส์เรื่องหนึ่งเพื่อที่ให้ คนตามไปดูในช่องวันใช่ไหมฮะในซีซั่นที่แล้ว แต่ว่าด้วยความที่คนก็ยังไม่รู้จักช่องวันคนก็ยังไม่รู้จักตัวซีรีส์ก็เลยเราก็เลยรู้สึกว่าทำยังไงก็ได้ให้คนรู้จักคอนเทนต์ก่อนก็เลยปล่อยลง YouTube ครับทีเนี้ยก็รู้สึกดีแล้วก็รู้สึกขอบคุณที่แฟนๆได้ติดตามเราผ่านทางช่องทางนั้น พอมาทำซีซั่น2เนี่ย การทำงานมันก็ยังคงมีโจทย์อยู่ดีฮะจริงๆในฐานะของคนทำคอนเทนต์เราอยากให้งานของเราไปหาคนดูให้มากที่สุดอยู่แล้วครับเพียงแต่ว่า พอมันโจทย์มันก็ยังเป็นต้องเป็นโจทย์คือว่าพอเราได้ทุนจากช่อง gth on Air มาเราก็ต้องทำงานหมายถึงว่าทำงานเพื่อฉายช่องแล้วก็เพื่อที่จะทำให้คนมาดูที่ช่องให้เยอะที่สุด อันนั้นคือโจทย์แรกนะครับ แต่ว่า อย่างที่บอกครับว่าผมเชื่อว่า Hormones เนี่ยเป็นซีรีส์ที่ เราทุกคนพยายามจะดิ้นรนเพื่อให้มันมีช่องทางนำไปสู่คนดูให้มากที่สุดซึ่งวันนี้ผมเชื่อว่าคนดูน่าจะเห็นแล้วครับว่าเราพยายามอย่างเต็มที่ที่สุดแล้วนะครับถึงแม้ว่ามันจะไม่มี YouTube ผมเชื่อว่ามันไม่น่าจะไปถึงคนดูได้ยากครับก็ฝากคนดูทุกคนอย่าเพิ่งทิ้ง Hormones นะครับฝากซีซั่น2ด้วยครับ
พี่ยงกลัวแฟนคลับมันจะลดน้อยถอยลงไหมคะเพราะว่ามันไม่ได้มีช่องทางการดูที่มันง่ายขึ้น
ก็จริงๆผมเชื่อว่า แฟนคลับ Hormones น่าจะเข้าใจนะฮะเพราะว่า เขาถ้าเขาได้ดูงานเราคือถ้าเป็นแฟนคลับ Hormones จริงรัก Hormones จริงๆผมเชื่อว่า ตามงานพวกไอ้ตามการพูดคุยกันตามการให้ข่าวพวกเราเขาจะเข้าใจว่าเราทำอะไรอยู่แล้วเรากำลังทำอะไรต่อไปครับก็เชื่อว่าเขาจะเข้าใจครับ
ถ้าไม่ได้ดูจาก YouTube ดูย้อนหลังได้ไหนบ้างคะ
ดูย้อนหลังได้ที่แอป AIS Movie Store ครับแล้วก็ที่ช่อง gth on Air ครับ
สุดท้ายให้ฝากเลยค่ะ
ครับก็ อย่างที่บอกครับว่าเราเริ่มต้นทำฮอร์โมนเนี่ยด้วยเจตนาที่แบบเราอยากจะทำซีรีส์ที่มันสะท้อนความเป็นจริงของวัยรุ่นทุกวันนี้ผมไม่ได้บอกว่าฮอร์โมนมันสะท้อนปัญหาหมายถึงว่าสะท้อนสังคมวัยรุ่นนะเด็กในฮอร์โมนไม่ได้เป็นตัวแทนสังคมของเด็กวัยรุ่นกลุ่มใดๆก็ตามมันเป็นปัจเจกของมันเองเพียงแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราเชื่อว่าการเรียนรู้ปัญหาจากปัจเจก แล้วก็ความเป็นจริงเนี่ยมันจะทำให้เราได้เข้าใจอะไรบางอย่างมากขึ้นแล้วคนดูจะเติบโตแล้วก็เรียนรู้ไปกับตัวละครเหล่านั้นแล้วก็เขาสามารถหาทางออกให้กับการแก้ปัญหาในชีวิตตัวเขาเองได้ยังหวังว่าคนดูดูฮอร์โมนจะดูไปคิดไปนะครับฝากทุกคนด้วยครับ
ครับ
ครับ
ฝากไว้